สวัสดีครับ ผมเด็กชายนวัฒน์ กานาครับเลขที่สองอยู่สามแปดครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเขาพนมรุ้งนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นก่อนจะขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ ถึงข้างบนปราสาทเขาพนมรุ้งแล้วนะครับ ผมจะพามาดูบ่อน้ำหน้าปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ นี่ครับ ใครอยากมาดูก็เดินตรงมาแล้วก็จะเห็นบ่อน้ำสีบ่อข้างหน้าปราสาทเขาพนมรุ้งเลยนะครับ ข้างในบ่อผมเห็นปลาตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งแต่ผมถ่ายไม่ทันครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆหน้าปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ก็คนมาไม่ค่อยมากนะครับกำลังพอดีครับ นี่ก็คือข้างในปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ มันก็จะมีกลิ่นของขี้ค้างคาวนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในของเขาพนมรุ้งนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ แดดไม่จัดนะครับ นี่ก็คือทางลงก่อนจะลงเขาพนมรุ้งนะครับ สูงมากครับ อันนี้ก็เป็นร้านค้าขายของที่ระลึกนะครับ ใครมาก็แวะซื้อของที่ระลึกไปฝากพ่อพ่อแม่แม่ได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ